เรียกว่าปี 2024 ไม่มีร้านไหนรอดเราแน่นอน
อ่ะกินนี้นะ
โอ้โห
หอมชีสหอมทัฟเฟิล
อันนี้เป็นวากิว top ฟัวกรานะฮะ เฮ้ยกุ้งเนื้อดีมาก
จริงเหรอ
เฮ้ยกรอบจริงว่ะ
วันนี้เราจะมาถล่ม Wisdom Buffet นะฮะบุฟเฟ่ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ
ซึ่งบุฟเฟ่ของเขานะมีหลายราคานะครับเริ่มต้นตั้งแต่799 บาทแล้วเป็นพรีเมียมทุกตัวแต่ว่าวันนี้เลยมาถล่มตัว Diamond เลย 1,699 เน็ต 2,000 บาทเรียกว่าปี 2024 ไม่มีร้านไหนรอดเราแน่นอนร้านไหนดังๆบุฟเฟ่ที่ไหนพรีเมียมโดนหมด
ใช่ครับ ซึ่งร้านนี้นะเป็นอาหารนานาชาติที่อาหารหลากหลายมากๆผู้ชมคงอยากดูเพราะว่ามีตั้งแต่อาหาร Western อาหารไทยอาหารจีนอาหารญี่ปุ่นคือมีทุกสัญชาติเลยแล้วแต่ละสัญชาตินี่คือคัดวัตถุดิบระดับพรีเมียมมาทั้งนั้นนะฮะว่าขนาดนี้เข้าไปดูในร้านกันเลยดีกว่าฮะไปครับ
ไปครับ
มาแล้วนะฮะอาหารที่เราสั่งมานะต้องเรียกว่ามีหลากหลายเมนูมากๆนะฮะเดี๋ยวเราค่อยๆกินไปทีละเมนูเลยไหม
เริ่มต้นที่เมนูพิเศษของทางร้านนะครับ Wisdom ฟัวกราวากิวเวลลิงตันนะเรียกว่าเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเลยลองเลยนะโอ้โหโป้ง
ลองเลย
คือหั่นมาโอ้โห
ไอ้ความ
ความฉ่ำความนัวเอาขึ้นมาโอ้โห แม่เจ้าโว้ยโป้ง ทุกอย่างมันไอ้ในปาก มันหอมฟัวกรา
ฟัวกราละลายในปากเนื้อวากิวคือนุ่ม อันนี้สั่งมา6ที่นะ โอ้โหไม่ต้องห่วง
มันดีจริง
อยากให้ทุกคนมาลอง
ที่สำคัญมันสั่งได้ไม่อั้น อันนี้เราสั่งมา6ที่นะบ้อง เพียงแค่เมนูนี้ก็คุ้มเลย <laughs> คือหนึ่งคำที่มันหอมทั้งเนื้อทั้งฟัวกรามันสุดมาก
ตาย
ใช่ใช่
ต่อไปก็เป็นเมนูพิเศษของทางร้านนะฮะกุ้งแม่น้ำ2รสนะฮะอันนี้สั่งมา6ที่เหมือนกันก็ได้คนละ3ตัว
โอ้โห
เขาจะเสิร์ฟที่ละตัวคือดูมันแบบผมว่ามันต้องใช้ช้อนตักมันกินก่อนไม่งั้นกระจาย
ใช่ใช่ นี่โป้งเขาทำกันอย่างนี้เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดมัน แล้วคุณก็ตักขึ้นมาโอ้โห
เฮ้ยดีว่ะโหรู้สึกได้ถึงความแบบมันจริงๆอ่ะ
โอ้เราหอมมาก
นี่โว้ยเนื้อร้อนง่ายมาก ย่างแบบพอดีมากๆอ่ะ อย่างที่บอกนะ
กุ้งคือสดอ่ะ
แล้วเขาคือเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นานาชาติที่เชฟทำแบบจานต่อจานเพราะฉะนั้นจะแบบไม่ได้แบบตั้งไว้จนแห้งให้เราตักอะไรเงี้ย
คุณแล้วคือมันหัวกุ้งเนี่ย หน้ามีข้าวสวยมากเลยนะ
อือหือ
ต่อไปโป้งเป็นเนื้อทอดน้ำปลา Wisdom นะฮะข้อดีของที่นี่อย่างหนึ่งนะคือเสิร์ฟหนึ่งไม่ใหญ่มาก
อันนี้สั่ง
สามารถสั่งกินได้ทุกอย่าง
ใช่ฮะสั่งมาอีก6เสิร์ฟนะ
นี่ดูความมีเดียม
เนื้อแดงๆอ่ะ อย่างนุ่ม แต่ในเบื้องจิ้มก็ได้นะเพราะว่า ตัวน้ำมันที่เขาราดมาบนเนื้อมันมีรสชาติอยู่แล้ว
โหยบ้าเลย
อืม อือหือ ทีเดียวนะฮะแลๆให้ดูความนุ่มว่ามันเคี้ยวง่ายขนาดไหน อือหือ
เฮ้ยดีจริงตัวน้ำปลาของเขาที่ราดมันเนี่ยหอมมาก
ยี่ห้อน่าจะเห็นน้ำปลายี่ห้อดี
เลยเชฟตีเองหรือเปล่า
ไม่รู้ นี่นะฮะ ลองจิ้มกับน้ำจิ้มนี่เขาเสิร์ฟคู่มานะ อืม ปั้นจิ้มกับน้ำจิ้มก็อร่อย
เมนูพิเศษเมนูสุดท้ายบ้องหอยนางรมอบชีสให้ดูเลย
อันนี้ก็สั่งมาอีก6
ที่เขาจัดเต็มจริงๆ
อือหือแต่หอยข้างในตัวใหญ่นะเห็นอย่างเงี้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่
อืม
คือเหมือนเขาไม่ได้เอาทำหอยให้สุกก่อนนะมั้ง
อืม
เขาเหมือนเอาชีสมาราดไว้บนหอยนางรมเลยหอยข้างในอ่ะกัดเข้าไปชีสจะมีความแบบตอนนี้มันแห้งไงฮะแต่ตัวหอยจะมีความฉ่ำน้ำอยู่
อ้าว อย่างจุยซี่
กัดไปคือแตกโป๊ะจุยซี่จุยซี่ข้างใน
อือหือ ก็ดี
จุยจริง ในเมนูพิเศษคุณชอบเมนูไหนสุด
ชอบฟัวกราวากิวเวลลิงตัน
ของผมให้2อันคือกุ้งแม่น้ำ2รสเพราะหัวมันจริงแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเนื้อทอดน้ำปลาเนื้อทอดน้ำปลานี่คืออร่อยแบบหาตัวจับยากอ่ะ
อ่า
มา ต่อไปเราจะมาตะลุยด่านเมนูของ Western นะครับอันนี้เป็นวากิว top ฟัวกรานะฮะนี่
สั่งมา6ที่นะฮะวากิว top ฟัวกรา6ที่อันนี้คือเขาจะเสิร์ฟมาเป็นที่ละ2นะ
เฮ้ยกุ้งเนื้อดีมาก
อย่าง 2จริงเหรอ ก็เนื้อวากิวอ่ะ อือหือ อะไรอย่างนุ่มอ่ะ
โป้งแล้วฟัวกราคือเหงือกบด
อืม
เอาลิ้นตีก็แตกแล้วไปพูดเป็นเล่นเนี่ยคิดอะไรเนี่ย
อืม จริง
คุณภาพเนื้อของเมนูนี้จัดว่าดีเลยแต่ที่อร่อยจริงๆคือน้ำสต๊อกเขา
อืม
ตัวน้ำเกรวี่เขาอะแล้วก็ไอซอสสีขาวอะ
คือนอกจากวัตถุดิบแล้วอ่ะคือเชฟฝีมือดีด้วยแหละ
อร่อย อันนี้เป็นซี่โครงแกะนะฮะนี่ฮะเป็นซี่โครงแกะที่หน้าตาแปลกมาก
อร่อย นุ่ม
ดูแลเขาทำมาเพื่อที่จะดับกลิ่นคาวแกะ
อืม
ให้กลิ่นสาบแกะไม่เหลืออยู่เลย ซึ่งผมเพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกเนี่ยก่อนหน้านี้คือแกะเขาจะไม่ดับกลิ่นมาอันนี้คือเขาพอกเพื่อดับกลิ่นจริงๆ
อร่อยมาก อืม อืม ต่อไปเป็นสเต็กวากิวเดอปารีสนะฮะอันนี้เปิดมาบนกระทะร้อนๆเลย
สำเนียงไม่ได้เลย
เดอปารีส
เธอฟังนี้
โอ้โอ้
แน่
อุ้ยยังแดงๆอ่ะ
เฮ้ยซอส
เฮ้ยคือต้องน้ำซอสเขาแบบ
มันเหมือนซอส
ไม่เคยกินที่ไหนนะ นี่เราเรียกกันว่าแบบเหมือนซอสเพสโต้อะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ แนะนำนะแต่ว่าสายเนื้อทอดน้ำปลาต้องมาละหนึ่งแล้วก็อันนี้สอง
อืม
แนะนำกว่าไอ้วากิวท็อปโฟกายอันนี้หน้าตาบางคนอาจจะคิดว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นแต่จริงมันคืออยู่ในโซน
อ่า
western เหมือนกันเนื้อปูซอส
ใช่
spicy คานี้มันไม่รู้
อ๋อมัน อันนี้คือเหมือนแผ่นนาโชป่ะ
เออใช่ใช่แผ่นแป้ง
แล้วโอ้ยแล้วเนื้อปูเป็นก้อนอย่างนี้
ใช่เนื้อปูก้อน
แล้วก็ แล้วกิน
แป้งคือกรอบกรอบอันนี้แล้วเนื้อปูกับน้ำซอสอะจะมีความเผ็ดความเปรี้ยว
ใช่เป็นแนวเหมือนเม็กซิกัน
เรียกว่าเป็นซีฟู้ดแต่ว่ากลิ่นเครื่องเทศไม่ได้พริกกระเทียมอ่ะกลิ่นเครื่องเทศจะเป็นของทางนู้นมากกว่า
อืม อร่อยมาก
อ่ะ western เมนูของเราป้องกุ้งหวานทัฟเฟิลชีสนะฮะนี่
คือมีทั้งชีสแล้วก็ on top ด้วยทัฟเฟิลขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่อุ้ยแต่คือเนื้อก็ร่อนง่ายนะไม่แห้งนะเนี่ยดูดิ
ใช่แต่ง่าย
มาทั้งกระบี่เลยเนี่ย
อ่ะกินนี้นะ อือหือ
โอ้โห
หอมชีสหอมทัฟเฟิล
อันนี้คนแพ้กุ้งกินได้เพราะโรงพยาบาลนนทเวชอยู่ข้างๆเนี่ยครับเดอะมอลล์งามวงศ์วานอุ้ย tie-in โรงพยาบาลไม่เป็นไร <laughs> ไม่ได้จ้างนะ
อย่านะครับอย่ากินนะฮะคนแพ้กุ้ง ต่อไปเป็นตาของอาหารญี่ปุ่นนะฮะอันนี้คือเป่าฮือย่างเนยกระเทียมนะฮะอันนี้เขาบอกให้เอาไปอุ่นเพิ่มนิดนึงคือที่จริงแล้วเสิร์ฟมากินเลยกินได้แหละแต่เนี้ยอุ่นเพิ่มให้เนยกระเทียมมันละลายหน่อย มันจิ้มขึ้นเลยอะฮะ ลองกินนะหอยเป๋าฮื้อนี่ก็หากินยาก
เด้งๆหอม
เด้งแบบคนไม่เคยกินหอยเป๋าฮื้อจะไม่รู้นะคือ texture ของตัวเนื้อหอยอะจะไม่เหมือนกับหอยอื่นๆมันจะแบบเด้งๆแบบแล้วมีความหอม
พวกต่อไปเราอยู่แล้วเอาเนื้อย่างใบโอบะมาเขาไม่ได้ย่างมาอย่างเขาต้องย่างอย่างนี้
อ่า
อันนี้คือเราจะกินแบบไม่สุกมากประมาณนี้ถ้าคนอยากสุกก็นานกว่านี้ได้
แต่ควันก็ขึ้นตัวเนื้อนะ
หอมอร่อยการที่กินแบบลำบากมันก็มีข้อดีตรงที่มันจะได้ความอร่อยในความลำบาก เป็นไง
อันนี้หอมอร่อยมาก
มาโป้งได้เวลาของซูชิที่แสนจะน่ากินกันแล้ว
ครับผมเรียกว่าซูชิที่นี่หลากหลายมากโอโทโร่นะฮะคือส่วนหนึ่งของทูน่านะเป็นส่วนที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดแล้วนะฮะ
ท่านผู้ชมดูความมันความฉ่ำของเนื้อ ซูชิที่นะ ข้าวคำเล็กมาก โอโทโร่ชิ้นใหญ่มาก
ต่อไปเป็นซูชิอากามิซอสโชยุสึเกะนะฮะอากามิก็ต้องเป็นส่วนที่หายากของทูน่าเหมือนกันนะแล้วอันนี้เขาหมักซอสมาแล้วด้วย
ใช่แล้วบางคนอ่ะเขาจะชอบส่วนนี้มากชอบอากามิมาก ซึ่งผมเป็นหนึ่งในนั้น
ละลายในปาก
ใช่แต่ว่าไม่มันเท่าโอโทโร่แล้วคนที่ไม่ชอบกินมันๆผมแนะนำตัวนี้อากามิ ต่อไปในบ้องผม request เป็นพิเศษเลยไม่กินไม่ได้อันนี้คือตับปลาอังโกะ
เมื่อกี้กินตับห่านไปแล้ว
นี่ให้ดูชัดๆตับปลาอังโกะ
ไม่เคยกิน
มันจะมีความไอ้นั่นบ้ง texture ตอนเคี้ยวมันจะคล้ายๆกับไข่กุ้งที่อยู่ในซูชิอ่ะ
อืม
จะมีความคล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่ามันจะหอมกว่านัวกว่ารสชาติมันจะไม่เหมือนกัน
เป็นเหมือนตับบดเนาะ
ใช่ใช่ มา
เป็ดปักกิ่งก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
เขาจะหนึ่งอันอ่ะเขาจะเสิร์ฟคู่มากับแผ่นแป้งแล้วเครื่องเคียงเลย
อ่ะ
เราก็ราดตัวซอส
ตอนเขาจะเขียนไว้เลยว่าเป็ดปักกิ่งมีอยู่โต๊ะนี่
อันนี้ที่จริงไม่ต้องบุฟเฟ่ตัวที่เรากินอยู่อ่ะตัวถูกกว่านี้ก็สั่งได้แล้วนะ
ใช่ใช่
สั่งได้ไม่อั้นอ่ะคุณ
จริงๆก็ดีนะเพราะบางคนเขาไม่ได้กินเนื้อไงแต่เขาอยากกินพรีเมียมบุฟเฟ่บ้าง
ใช่
มาต่อไปเป็นหมูกรอบฮ่องกงนะหน้าตาจะดีไหมอุ้ยแล้วคือรูปไปอย่างเงี้ย
กรอบเลยชั้นมันของเขาคือแบบบางมากอ่ะ
เฮ้ยลองมาลองมาตากล้องลองมา เดี๋ยวจะหาว่าผมทำเอฟเฟกต์
เขาน่าจะมีความพิเศษอยู่น่าจะเป็นสูตรฮ่องกง
ใช่
เป็นน้ำจิ้มสไตล์จีนเลยนะ
แต่ไม่หวาน
ใคร ใครน้ำราดหมูกรอบแบบไม่หวาน
ใช่ใช่ เฮ้ยกรอบจริงว่ะ จิโช ในฝาเป่าฮื้อ ถ้าเล่นอะไรแต่ขอถ้วยน้ำจิ้มเขาก็ได้นะ
นี่ครับ
อ๋อมีอยู่ตรงนู้นไม่เป็นไรผมชอบเล่นปัญญาอ่อน
ตรงนี้ผมก็มี
อันนี้คือฮาเก๋าฟัวกาวากิว
ไม่เคยเห็นเลย ฮาเก๋าที่ยัดไส้แบบเนื้อวากิวยัดฟัวกาแล้วแถมแป้งมันแป้งชาโคด้วย
ปกติเขายัดแต่กุ้งกับหมูไงบ้าง ลองกัดครึ่งหนึ่งกันนะ บางๆเนื้อคุณนั่น
รสชาติแบบลึกล้ำอ่ะ
คือพ่อผมชอบกินอาหารจีนมากผมอยากพามาแต่พ่อผมไม่กินเนื้อ จบแล้วบอกพ่อมีฮาเก๋าอร่อยมากพ่อแต่เป็นฮาเก๋าเนื้อ
สั่งอันอื่นก็ได้ครับผมมีหลายหน้าอันนี้ปั้น อันนี้คือขนมจีบกุ้งเป่าฮื้อ
ครับสรุปกุ้งเปล่า
งงไหมมันคือกุ้งกับหอยเป๋าฮื้อฮะคือที่เนี่ยเขาชอบเอาวัตถุดิบชั้นยอดอ่ะเข้าไปรวมกันอยู่ในชิ้นเดียวเป็นการรวมมิตรอยู่ในคำเดียวเลย
เรียกว่าไม่ต้องกินหลายอันเลยมีทั้งกุ้งทั้งเป่าฮื้ออ๋อไม่ใช่โป้งเป่าฮื้อมันน่าจะเป็นตัวที่ top อยู่ด้านบนนี่
สไลด์มาลองกินดู
ขาวๆ เฮ้ยอร่อย
ง่ายมาก
ยังดิบๆเลยหอมมาก
จริงติ่มซำเขาอะยังมีอีกหลายหน้าซูชิก็เหมือนกันนะอาหารเขายังมีเยอะมากเลยแต่เราสั่งโหมดหนึ่งคือเราต้องเลือกตัวที่มันแบบดูน่ากินน่ากินออกมาของแต่ละโหมดนะครับเพราะถ้าเราสั่งทั้งหมดนะยังไงก็ไม่หมดเมนูเขาเยอะมาก
อันนี้เป็นเมนูอาหารไทยแต่แค่เห็นก็น้ำลายแตกแล้วนะ
ครับผม
ด้านหน้าเราคือกั้งเผานะฮะหยิบให้ดูชัดเป็นกั้งกระดานด้วยนะ
อุ้ยแล้วเนื้อคือแบบ โอ้โห ไม่ต้องกลัวแกะไม่เป็นอะรุ่นอย่างนี้เลยอะ
นี่เนื้อกั้ง อุ้ยเป็นการกินกั้งที่รสชาติเต็มปากเต็มคำที่สุดในชีวิตแล้ว ด้านหน้าคุณคือ
อันนี้คือลาบเป็ดนะฮะ มาโยกเลยเดี๋ยว
ของร้านเนี่ยนะ เต็ม10ผมจะหัก5แล้วตอนนี้เต็ม10ผมหักไป5คะแนนที่ไม่มีข้าวเหนียว ของของเราไม่มีข้าวเหนียวอ่ะ
ไม่หรอกเขาทำรสไม่จัดมากแต่ว่าถึงเครื่อง คือคั่วมาแบบหอมๆมีแบบ
เฮ้ย
หอมเจียวกระเทียมเจียวอะไรอย่างเงี้ยพริกแห้งต่อไปครับคืออะไรครับ
ตำหลวงพระบางครับ
ไหนคุณบอกว่าอาหารไทยไง
ก็ที่ไทยเขาทำกินกันเนี่ยฮะ
เผลอๆไปกินที่นู่นไม่มีด้วย ลองเลยนะ
คือเส้นมะละกอเส้นใหญ่
อุ้ย
ต่อไปป้องมีลาบมีต้มตำเราขาดอะไรไม่ได้ ละ
ข้าวเหนียว
ลาบต้มตำคอหมูย่างไม่เคยได้ยินนะ
ครับ
นี่ฮะโอ้โห ดูก็รู้ว่ากรอบนอกนุ่มใน เป็นอย่างที่บอกจริง กรอบนอกนุ่มใน
หอมด้วยหมักมาหอม
ไม่จิ้มไม่ใช่อะไรนะเผ็ด
ไม่อยากลอง
คุณลองเลยดูกัน
ลองจิ้มเขา แบบหอมข้าวคั่วเลย
บอกให้รีวิวให้มันรีวิวว่าหอมข้าวคั่วเลย
เผ็ดครับเผ็ดน้ำลายยืดอยู่
ก็เป็นแจ่วมะขามเปียกคือความเผ็ดๆหวานๆของข้าวคั่วหมดแล้วของคาวเดี๋ยวต่อไปมาดูหน้าตาของหวานกัน
ใส่เข้า ต่อไปของหวานมาจะเต็มเหมือนเดิมมันเริ่มก่อนเลยไอติมทัฟเฟิล
มาดูกันว่าเห็ดทัฟเฟิลที่ขึ้นชื่อในของคาวทุกชนิด จะมาอยู่กับของหวานที่เป็นไอติมแล้วจะเป็นยังไง
อร่อยเฉย มันก็เป็นไอติมเหมือนหวานแหละมันมีความหอมของทัฟเฟิลเข้ามาด้วยอันนี้เป็น toast สตรอเบอรี่ โหหน้าตาดูดีมากอะ ตอนกินโคนนะมันต้องกินคู่กับไอติมแล้วก็วิปครีมแบบนี้แล้วก็ตัวสตรอเบอรี่โปะลงไป
เนื้อเราเติมแบบ หวานนุกกำลังอ่ะ แต่ลำตายหวานนะห้ามพลาด
ตัวขนมปังหัวคือกรอบมากอันนี้ผมรวมร่างไงนะทีเดียว เอา ไอติมโปะบนตัว toast โปะวิปครีมลงไปโปะสตรอเบอรี่ทีเดียวเลย กินเหมือนกับไผ่ทอง
กินเหมือนกับไผ่ทองเฮ้ยป้องเชฟถือมีดเดินออกมาแล้ว <laughs> เชฟถือมีดมาแล้วท่านผู้ชมไม่ต้องด่านะครับตากล้องด่าให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เขาเรียกว่า Earl Grey พุดดิ้งรังนกนะฮะนี่ ไฮโซขนาดไหนของหวานเป็นรังนก
ลองชิมเลยนะโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย เนื้อแบบ โอ้โห
รู้สึกว่าตัวเองเป็นไฮโซขึ้นมาเลย
มันก็เหมือนแบรนด์รังนกนะ
ใช่แต่เนื้อด้านล่างจะเป็นพุดดิ้ง
ของหวานยังเป็นรังนกผมงงมาก
แล้วเขาจะมีกลิ่นหอมของดอกมะลิด้วย กินเราคิดถึงวันแม่ขึ้นมาเลย
อันนี้เป็นรังนกแปะกล้วยนะฮะข้างบนมีแปะกล้วยผมก็เดาว่ามันน่าจะเป็นเหมือนกับน้ำแข็งใสป่ะ
แปะกล้วย แปะกล้วยที่ใส่รังนกแหละขนมแปะกล้วยที่ใส่รังนก รังนกก็เป็นยาบำรุงแปะกล้วยเขาบอกว่าดีต่อสมอง
แล้วข้างล่างจะเป็นเหมือนน้ำแข็งแบบบิงชูอ่ะ
ใช่เปล่าผมจะบอกว่าเมนูนี้เหมาะกับคนโง่อย่างคุณมาก
ของหวานที่นี่ยังไม่ค่อยหวานมากนะ ยกเว้นในตัวแยมสตรอเบอรี่ครับก็หมดไปแล้วนะครับประมาณนี้นะจริงเมนูอาหารเขายังมีอีกเยอะมากเลยนะที่ Wisdom Buffet นะฮะแต่ว่าวันนี้เราเลือกแต่เมนูที่มันดูเด่นๆหน่อยเพราะให้กินให้หมดจริงๆอ่ะคือคงไม่หมดหรอกนะฮะ
ก็สาขาที่เรามากินนะครับ อันนี้คือสาขาเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับ ใหญ่โตสวยงามบรรยากาศดีมากพนักงานบริการดี เดินทางสะดวกที่จอดรถเพียบ และทุกเมนูที่เขาเสิร์ฟมานะท่านผู้ชมก็จะเห็นแล้วว่าเขาทำใหม่สดๆแล้วก็ยัดของพรีเมียมมาเลยจริงๆ ส่วนตัวของพวกเรานะครับรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับ Wisdom Buffet นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะฝากท่านผู้ชมอยากให้เราไปถล่มบุฟเฟ่ที่ไหนหรือกินอะไรคอมเมนต์มาได้เลยแต่ว่าผมขอย้ำนะขออันที่ราคาแรงๆนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ